สวัสดีค่ะ พบกับช่วงดวงประจำเดือนธันวาคมของชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนเป็นยังไงกันบ้างเนี่ย เข้าสู่ช่วงสิ้นปีแล้วเนาะ คลิปนี้นะคะ ดูได้ทั้งแบบราศี ทั้งแบบไทย สากล แล้วก็ลัคนาเลยนะคะ ก็ดูเอาเรื่องที่ตรงกับเรื่องราวของตัวเองเป็นหลักนะคะ มาดูกันดีกว่า ชาวราศีมีน เดือนสุดท้ายของปีเราเป็นยังไงกันบ้าง ชาวราศีมีนค่ะ ไพ่หลักประจำเดือนนี้ได้ไพ่5เหรียญนะคะ เปิดมาก็เหนื่อยเลยนะ เอาจริงๆ ไพ่5เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของชาวธาตุดิน ดังนั้นราศีที่จะมีอิทธิพลกับชาวราศีมีนมากๆนะคะ ในเดือนธันวาคมเนี่ย ก็คือราศี มังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ เป็นชาวธาตุดินนะ ไพ่5เหรียญเนี่ย เอาจริงๆมันพูดถึงในเรื่องของความสูญเสีย มันจะเป็นความสูญเสียแบบ ถ้าภาษาชาวบ้านเลยนะ มันคือความสูญเสียแบบ ความสูญเสียแบบโง่ๆ ความสูญเสียแบบ เฮ้ย เราไม่ บางทีเราไม่ได้ตั้งใจ แต่เราก็เสีย หรือบางทีเราตั้งใจ เราก็เสีย ยกตัวอย่างเลยนะ เช่น พี่หมอซื้อของมาแล้วแบบ ก็รู้อะ ซื้อไอ้นี่มาเราไม่ได้ใช้หรอก ซื้อไอ้นี่มาเราก็แบบ เหมือนซื้อมาเททิ้งอะ ซื้อมาวางทิ้งไว้ แต่เราก็ซื้อ แล้วพอซื้อเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ซื้อมาทำไมวะ เสียดายเงิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ 5เหรียญนะ ถ้านิยามตัวมันเองอะ คือคำว่าเสียดาย ประมาณนี้นะ ดังนั้นชาวราศีมีนเป็นไปได้ค่ะว่าเดือนพฤษภา เฮ้ย เดือนธันวา ขอโทษค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ เป็นไปได้ค่ะว่าเดือนธันวาคมนี้เนี่ย จะมีความรู้สึกเสียดายเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งที่ของที่จับต้องได้ หรือเรื่องโอกาสที่เข้ามาแล้วปล่อยหลุดมือ เราจะมีความเสียดายเป็นพิเศษว่าถ้าเราเลือกแบบนี้ หรือรู้งี้ มันจะมี2อย่างนี้เลย ถ้ารู้ว่าเป็นแบบนี้กับรู้งี้ ชาวราศีมีนจะรู้สึกแบบนี้บ่อยๆนะ ในเดือนนี้ ไพ่ขยายค่ะ ได้ไพ่1ดาบนะ ได้ไพ่ ราชาไม้ แล้วก็ได้ไพ่4ดาบ เอาจริงๆ ไพ่พูดขึ้นมานะ ว่ามันพูดในเรื่องของการตัดสินใจเลยนะ แบบ เนี่ย1ดาบคือการตัดสินใจไปแล้ว ราชาไม้ตัดสินใจไปแล้ว คือเราอะคิดแล้วแหละว่าแบบตัวเรื่องนี้หรือว่าสิ่งนี้เนี่ยมันโอเค แล้วเราก็จะเลือกสิ่งนี้ ซึ่ง เฮ้ย ซึ่งจริงๆมันดีนะ คือเคยได้ยินคำนี้ไหมว่า ถ้าเราเอาตัวเองย้อนกลับไปในอดีต เราก็อาจจะเลือกแบบเดิม เพราะว่าเราในตอนนั้นรู้สึกว่าทางเลือกเนี้ยคือทางเลือกที่ดีที่สุดแล้ว มีความเป็นไปได้ค่ะว่าชาวราศีมีนเนี่ยจะเลือก แต่พอเลือกเสร็จเนี่ยเราจะไม่ค่อยสบายใจ คือมันจะเป็น4ดาบ เป็น5เหรียญ เป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย แล้วทำไมเราเลือกแบบนั้น เฮ้ย ทำไมเราไม่เลือกแบบนี้ อาจจะมีความเบลมตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ ดังนั้นไพ่4ดาบเนี่ยออกมาพูดถึงอาจจะต้องปล่อยวาง อะไรที่เราเลือกไปแล้ว เราตัดสินใจไปแล้วเนี่ยมัน uncontrol แล้วนะ เราก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปนะคะ เราแบบ let it be นะ เราก็แบบ เลือกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องไม่ตอกย้ำตัวเองเกี่ยวกับอดีตนะ ต่อไปเรามาดูเรื่องการงานการเรียนกันดีกว่า การงานการเรียนชาวราศีมีนเป็นยังไงกันบ้าง ชาวราศีมีนค่ะ ได้ไพ่9ดาบมาเลยนะ อัศวินถ้วยค่ะ แล้วก็ไพ่6ถ้วย เนี่ยไพ่ขึ้นชัดเจนมาก คือมีความเป็นไปได้ค่ะว่าเดือนนี้ เดือนธันวาเนี่ย ชาวราศีมีนจะค่อนข้างเสียดายโอกาสต่างๆ คือเนี่ยเห็นไหม6ถ้วยมันพูดถึงเรื่องในอดีต อันมีความเป็นไปได้ค่ะว่าเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราน่าจะเลือกสิ่งนั้น เราน่าจะเลือก อันนั้นไม่ใช่อันนี้ มันชัดมากอะมีความเป็นไปได้ค่ะว่าเรื่องที่เราเสียดายเนี่ย เรื่องหลักมันอาจจะเป็นเรื่องการงานการเรียน น้องๆหลายๆคนอาจจะเลือกคณะที่ผิดพลาด เลือกแผนการเรียนที่ผิดพลาด หรือบางคนเนี่ย เลือกตามพ่อแม่ เฮ้ย พี่หมอเป็นนะ พี่หมอเป็นหนึ่งคนเลยที่เรียนตามพ่อแม่แล้วมาเสียดายทีหลังว่าทำไมตอนนั้น เราถึงเลือกแบบนั้น คืออันนี้แอบเป็นคำแนะนำนิดนึงนอกจากพี่หมอก็คือ บางครั้งอะค่ะ น้องๆที่ยังเป็นวัยเรียนอยู่นะ อะถ้าเป็นวัยเรียนวัยกำลังสอบ ฟังพี่หมอนะว่า บางครั้งอะเส้นทางอนาคตเราอะเราต้องเป็นคนกำหนดเอง คือพ่อแม่เขาผ่านในมุมจุดนั้นมา ดังนั้นเขาจะคิดว่าสิ่งที่เขาอยากให้เราเป็น นั่นคือทางเลือกที่ดีที่สุด ซึ่งมันไม่ผิด มันไม่ผิด คือเขาพูดก็ถูก เพราะว่าเขาอาบน้ำร้อนมาก่อน แต่สำหรับน้องคนไหนก็ตามที่มีทางเป็นของตัวเองชัดเจน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ นายเอเนี่ยเป็นคนที่เก่งคณิตเวอร์เวอร์ เก่ง วาดรูป เก่งทุกอย่าง และนายเอฝันอยากจะเป็นสถาปนิก อยากจะเป็นสถาปนิก แต่ที่บ้านเนี่ยอยากให้เป็นราชการ ซึ่ง นายเอจะเรียนตามที่บ้านก็ได้ แต่ถ้านายเอมั่นใจว่า ต้องใช้คำนี้นะ มั่นใจเลยว่าจบออกมาตัวเองจะไม่เป็นภาระของพ่อแม่ ตัวเองจะมีงานทำแน่นอน คือมั่นใจว่าตัวเองเอาอยู่ ก็ดื้อเลย ก็เป็นไปตามทางของตัวเองเลยค่ะ คือพ่อแม่บางครั้งเขาห้ามเราอะ คือ เขาคิดว่าเราไม่มีทางทำได้ไง ดังนั้นถ้าเรามั่นใจว่าแบบ ทางที่เราเลือกมันจะไม่เป็นภาระของพ่อแม่แน่นอน เราเอาตัวเองรอดแน่นอน ในสังคมอันโหดร้าย <laughs> ขึ้นทุกวันนะคะ ก็ทำไปเลยค่ะตัวเองก็คือบางครั้งเนี่ยการเปลี่ยนใจผู้ใหญ่คือการพิสูจน์ให้เห็นนะ อย่างของพี่หมอเองอย่างเงี้ย เผาบ้านตัวเองให้ฟัง <laughs> คืออย่าง พ่อแม่พี่หมออยากให้พี่หมอเป็นราชการแหละ ซึ่งพี่หมอก็เรียนตามที่บ้านมา แต่พอเรียนจบพี่หมอก็รู้ว่ามันไม่ใช่ แล้วเราก็เสียเวลาทิ้งไป4 ปี สุดท้ายพี่หมอก็ทำเอกชนมาตลอดเลย ทำฝ่ายบุคคล ทำนั่นทำนี่ ที่ขัดใจพ่อแม่ ซึ่งตอนนี้พ่อแม่ก็ว่าอะไรพี่หมอไม่ได้ เพราะว่าพี่หมอพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า ทางที่พี่หมอเลือกพี่หมอสามารถ พาตัวเองรอดได้ ไม่เป็นภาระของที่บ้าน ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำนะ วกกลับมาเรื่องดวง <laughs> ออกทะเลไปไกลมากเลย วกกลับมาเรื่องดวงค่ะ มีความเป็นไปได้ค่ะว่าชาวราศีมีนเนี่ยจะมีความเสียดายโอกาสในอดีตต่างๆ เหมือนกับเลือกไปแล้วแล้วรู้สึกเสียใจ เลือกไปแล้วแล้วรู้สึกพลาด ซึ่งปัญหามันอยู่ตรงนี้ไง ไพ่เก้าดาบขึ้นมาเนี่ยมีความเป็นไปได้หนักมากค่ะว่าชาวมีนจะ move on ไปได้ คือบางคนอ่ะ อาจจะรู้สึกว่าตัวเองทำพลาดแล้ว move on ได้ แต่ชาวมีนในเดือนนี้ พอพลาดปุ๊บนะ เฟลทั้งเดือนเลย รู้สึกแบบ เฮ้ย ทำไมอ่ะ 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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเราต้อง move on ให้ได้โดยไวนะคะ อะไรที่เลือกไปแล้วบางครั้งมันกลับไปแก้ไขไม่ได้นะ ต่อไปค่ะ งานใหม่ ใครที่รองานใหม่นะ เป็นยังไงกันบ้าง โอ้ ได้ไพ่ The Moon ได้ไพ่5เหรียญอีกแล้วนะ แล้วก็ได้ไพ่1ดาบ ต้องบอกค่ะว่ามี2เคส เคสแรกก็คืองานที่เราเคยยื่นหรือเคยไปสัมภาษณ์แล้วเราไม่ได้ จะวนกลับมาหาเราอีกครั้ง อันเนี้ยเคสแรกนะ งานในอดีตที่เคยยื่นที่เคยอยากได้หรือสัมภาษณ์แล้ว แต่มันไม่ได้ คือ point คือมันไม่ได้ มันจะวนกลับมา ส่วนเรื่องที่2เนี่ย ใครที่ยื่นงานใหม่ในเดือนนี้นะคะ ยังไม่มีเกณฑ์นะที่จะได้เร็วๆนี้ หรือถ้าได้ก็จะเป็น1งานที่ทำเวลากลางคืน 2 งานนี้จะโดนต่อรองเงินค่อนข้างเยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนหรือผลประโยชน์ต่างๆ ซึ่งเอาจริงๆพี่หมอบอกว่ามันไม่คุ้ม อาจจะมี2ข้อหลักๆนะ ชาวราศีมีน ต่อไปค่ะ มาดูการเงินชาวราศีมีน โหตึงเวอร์อ่ะได้ไพ่ Hermit The Hermit ได้ไพ่2ดาบแล้วก็ได้ไพ่7ไม้ โอ้โหการเงินตึงเอาเรื่องอยู่นะการเงินพี่หมอบอกเลยค่ะว่าตึงมากเดือนนี้งดการจับจ่ายใช้สอยสุรุ่ยสุร่ายทุกอย่างนะคะมีเกณฑ์ ที่จะช็อตค่อนข้างมากอันเนี้ยข้อแรกข้อ2ไม่อยากพูดคำนี้เลยอะแต่แบบพอเห็นไพ่มันจะต้องพูดใครที่ไปบนบานศาลกล่าวไว้นะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินถ้าสมหวังแล้วไปแก้บนนะอันนี้ข้อ2แล้วก็ข้อ3ค่ะ มีเกณฑ์ค่ะที่อันนี้ worst case สำหรับข้อ3เลยนะก็คือมีเกณฑ์ที่จะได้เสียตังค์ไปกับผู้สูงอายุค่ะอาจจะเป็นไปได้ว่าคนในบ้านเจ็บป่วย หรือผู้สูงอายุใกล้ตัวของเราเจ็บป่วย แล้วเขาอาจจะมาหยิบยืมเงินหรือว่าเราต้องได้จ่ายซึ่งจำนวนนั้นเนี่ยมันก็มากพอสมควรเราอาจจะรู้สึกว่าทำไมเราต้องจ่ายแต่มันเป็นการจ่ายแบบภาคบังคับที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะดังนั้นเดือนนี้การเงินไม่ได้ดีเลยนะ อาจจะต้องเพลาๆแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะคำนวณรายรับรายจ่ายที่ดีนะคะ มาดูในเรื่องของโชคลาภ เฮ้ยแต่มีข่าวดีให้ชื่นใจนะโชคลาภค่ะได้1เหรียญ2เหรียญ แล้วก็เดอะฟู สายเสี่ยงโชคลาภฟังทางนี้นะคะมีเกณฑ์ได้โชคลาภจาก การท่องเที่ยวเป็นการท่องเที่ยวที่ต้องมีความสุขนะพอยอย่างนี้เลยนะคือถ้าไปแล้วทุกข์อาจจะไม่ได้แต่ถ้าไปแล้วมีความสุขอ่ะมีเกณฑ์ได้รับโชคอันเนี้ยข้อแรก ข้อ2มีเกณฑ์ได้โชคแบบฟลุกๆได้โชคแบบฟลุกๆได้โชคแบบเฮ้ยไม่คิดว่าจะได้หรือได้รับโชคจาก ใครก็ไม่รู้อ่ะใครก็ไม่รู้ที่เราไม่ได้รู้จักที่เราไม่ได้สนิทคนแปลกหน้า อยู่ๆเขาก็ให้โชคเรา ชาวราศีมีนมีเกณฑ์ได้รับโชคนะซึ่ง โชคที่ได้เดี๋ยวบอกเลยนะคะถ้ามันแบบเป็นไปตามที่พี่หมอพูดนะ โชคที่ได้อะพบมากพอสมควรมากในระดับที่เราอาจจะพอยื้อหรือพอจ่ายหนี้ได้บ้างให้เราพอหายใจหายคอได้บ้างค่ะ อันเนี้ยสำหรับสายเสี่ยงโชคนะลองไปตามมันได้นะคะ ต่อไปไปดูความรักคนโสดชาวราศีมีน <laughs> ได้ไพ่ Justice อ่ะได้ไพ่10ดาบแล้วก็ได้ไพ่ Judgment อ่ะต้องบอกเลย เรื่องงานชาวราศีมีนก็มีเกณฑ์ที่งานเก่าจะวนกลับมาใช่ไหม คนโสดก็เช่นกันค่ะคนโสดชาวราศีมีนนะมีเกณฑ์ค่ะคนเก่าในอดีตจะวนกลับมาบอกเลยคำใบ้เป็นคนเก่าที่เลิกกันไม่สวยเป็นคนเก่าที่จบกันค่อนข้างแย่เป็นคนเก่าที่ สร้างแผลในใจเราพอสมควรภาษาชาวบ้านก็คือเป็นตัวอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง เอาจริงๆมันจบไม่สวยอะมันแย่มากแต่ว่าคนคนนี้ความมันจบไม่สวยอะหรือความเราอาจจะรักเขามากแล้วบางคนยัง move on จากคนนี้ไม่ได้ด้วยนะ พอเขาวนกลับมาก็มีเกณฑ์ที่เราจะให้โอกาสค่ะ Justice ขึ้นเนี่ยมันหมายถึง การมาคุยกันอีกครั้งซึ่งไม่ได้คุยแบบหวานนะบอกไว้ก่อนเลยมันจะกลับมาคุยกันแล้วก็ เหมือน มันไม่ใช่การง้ออ่ะเหมือนกลับมาคุยกันว่าแบบเรากลับมาเป็นคนคุยได้ไหมหรือเรากลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้หวานมากนะแต่ที่แน่ๆคือคนที่เคยทำให้เราเจ็บช้ำกะหล่ำปีอ่ะ <laughs> เขาจะวนกลับมาอีกครั้งอ่ะพี่หมอขอเปิดหน่อยเขาวนกลับมาเนี่ยมันยังไงกัน โอ้ เอาจริงๆดูจากไพ่นะ พี่หมอรู้สึกว่า เอาจริงๆรู้สึกคนคนนี้ไม่ work เขามองว่าเราเป็นคนที่จะ support ช่วยเหลือเขาได้ เราเป็นเหมือนหนึ่งคนในชีวิตที่เขาเสียดาย เมื่อเขาทิ้งไปแล้ว บางคนนะ อาจต้องขออนุญาตนะคะบางคนเนี่ยอาจจะเคยมีลูกด้วยกันด้วย แล้วก็คือเหมือนวนกลับมาโดยใช้ลูกเป็นข้ออ้างก็ได้ ต้องระวังถามว่าเขาจริงใจไหม พี่หมอว่าเขาจริงใจในระดับหนึ่งแต่ปัญหาคือ ถ้าเป็นพี่หมอพี่หมอก็คงไม่ให้โอกาสแต่ว่าถ้าเกิดลูกดวงรู้สึกว่าอยากจะลองให้โอกาสอีกครั้งมันก็ไม่ได้แย่นะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นค่อนข้างดีแต่ให้ระวังอันนี้นิดนึงนะ The Lover ขึ้นมาเนี่ยถ้ากลับมาง้อแล้วความสัมพันธ์มันไปเรื่องทางเพศหรือเรื่อง 18-20 บวกไปไวมากเขาจะหายไปอีกรอบ ต้องระวังนิดนึงนะคะเราต้องมีความเล่นตัวนะมีความไว้เชิงพอสมควรนะคะถึงจะดึงเขาอยู่นะบอกไว้ก่อน ต่อไป มาดู คนคุยไม่ชัดเจนบ้าง คนคุยไม่ชัดเจนค่ะไหนดูสิ ต้องขอโทษด้วยนะคะเมื่อกี้ไพ่ตกก็เลยต้องตัดกล้องนิดนึงนะ โอเคค่ะคนคุยไม่ชัดเจนได้ไพ่อัศวินไม้ได้ไพ่7เหรียญแล้วก็ได้ไพ่1ดาบ คนคุยไม่ชัดเจนเนี่ยพี่หมอมองว่า เดือนนี้มันจะมีความแอบส่องเพราะว่ามันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะที่แบบทำตัวหลั่นล้าเพื่อนเยอะการงานสังคมครอบครัวแล้วเราจะรู้สึกว่าแบบ ล่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีความแอบส่องแอบสังเกต มีความแบบ จับตาดูการเคลื่อนไหวอีกฝ่ายเป็นพิเศษ มาดูกันเขาคิดยังไงกับเรา แล้วเราคิดยังไงกับเขา <laughs> ถามว่าเขาคิดยังไงกับเรา ถ้าฝ่ายจับผิดเป็นเรานะ เราไปจับผิดเขา เราไปส่องเขา เขาอึดอัดค่ะ อันนี้ไพ่ขึ้นชัดมากว่าเขาอึดอัด เขารู้สึกว่าแบบ นี่ขนาดเราเป็นคุยกัน เธอยังไม่ให้สเปซฉันเลยอะ ประมาณนี้นะ ส่วนฝั่งเรา <laughs> เอาจริงๆพี่หมอมองว่าเราอาจจะไม่ได้ส่องเขาก็ได้ แต่ดูจากไพ่อะมันเหมือนเราอะอยากคบกับเขาแล้ว เรามีความไปกดดันไปคาดหวังเขาว่าแบบ ขอกูคบสักทีได้ไหม เมื่อไหร่จะขอคบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเขากดดันไง เขารู้สึกอึดอัดแบบเขายังไม่พร้อม แต่ว่าเราไปบังคับเขา ประมาณนั้นนะ เรามีความคาดหวังจากเขาค่อนข้างเยอะค่ะ ในเดือนนี้ มาดูสรุปความสัมพันธ์ เฮ้ย สรุปความสัมพันธ์จริงๆไม่แย่นะ บอกไว้ก่อนเลย ได้ Temperance ได้6ถ้วย แล้วก็ได้ไพ่ The World มีเกณฑ์ค่ะ บอกเลยนะว่า 30% ของคนคุย ถ้าในเดือนธันวาเนี้ยไปเที่ยวต่างที่ต่างแดน หรือไปเที่ยวในที่เก่าๆที่เคยไปเที่ยวกันนะคะ พอยต์มันคืออย่างนั้นนะ 30% นะต้องบอกไว้ก่อน แอบน้อยนิดนึง ดังนั้น แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวกับพี่หมอเนาะ <laughs> 30% เนี่ยมีเกณฑ์ได้คบกัน แบบเหมือนไปเที่ยวไปเปิดโลก แล้วก็บรรยากาศพาไปแล้วก็คบกันเลย ต้องบอกไว้นะ แต่อีก 70% เนี่ยอาจจะยังต้องเป็นคนคุยกันไปก่อนนะคะ แต่ใน worst case นะบอกเลย 20% ซึ่ง ไม่ 20 อ่ะ น่าจะสัก 10% อันนี้ worst case เลยนะ ดูจากไพ่ อาจจะมีเกณฑ์คนเก่าของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งวนกลับมาหาเราอีกครั้งเพราะเสียดาย ต้องระวังให้ดีนะคะ ตรงนี้นะ แต่พี่หมอพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้แปลว่าต้องไปจับผิดคนคุยนะว่าเฮ้ยคนเก่ามึงกลับมายังอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องดูไปตามสถานการณ์เนาะ หรือแบบลองมาเช็คดวงส่วนตัวก่อนก็ได้ค่ะ เราอาจจะไม่ใช่ 10% นั้นก็ได้ เราจะเป็น 30% ที่จะได้คบกันเร็วๆนี้ก็ได้นะ มาดู ความสัมพันธ์คนมีคู่ โอ้ ได้ไพ่2ดาบ ได้ไพ่ควีน ได้ไพ่2เหรียญค่ะ ขอโทษ ได้ไพ่ควีนดาบ แล้วก็ได้ไพ่ The Hierophant บอกก่อนนะว่าชาวราศีมีนคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้ว ความสัมพันธ์เดือนนี้ก็ยังรักกันเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีการแยกจากกัน เพราะว่า Hierophant ยังอยู่ 2เหรียญก็ขึ้นมา แต่ มันอาจจะมีการทะเลาะกันบ้าง ด้วยความฝ่ายที่เป็นผู้หญิงอะหรือฝ่ายที่มีอารมณ์อ่อนไหวมากกว่าจะค่อนข้างขึ้นมาเป็นคนคุมในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเยอะค่ะ ขึ้นมามีบทบาทในความสัมพันธ์นี้แล้วมันอาจจะส่งผลให้ พลังงานความรู้สึกหรือเรื่องรอบตัวต่างๆเนี่ยมันเกิดความอึดอัดขึ้น ซึ่งไอ้ความอึดอัดเนี้ย อาจจะทำให้ส่งผล ต่อคู่รักด้วย เหมือนเขาอาจจะดูไม่ค่อยมีเวลาให้เรา เขาดูไม่ค่อยอยากคุยกับเรา คือจริงๆไพ่ขึ้นว่าเขาไม่ได้หมดรัก แต่ว่าบางครั้งมันอาจจะเป็นแค่ความอึดอัดที่แบบยิ่งคุยยิ่งทะเลาะอะค่ะ แต่บางคนเขาก็จะไม่อยากคุยต่อแล้ว อะไรแบบนี้นะ มาดูความรู้สึกเขา ความรู้สึกเรา ชัดเลยอะ ความรู้สึกเราอะค่ะ เนี่ยดูไพ่ขึ้นชัดมาก ควีนดาบขึ้นด้วย มีความเป็นไปได้ค่ะว่าบางคนนะ ฝ่ายที่เป็นผู้หญิงอะค่ะ อาจจะมีความกดดันว่าแบบ อยากมีลูก ข้อแรกอยากมีลูก ข้อ2คืออาจจะหวังให้แบบเราจ่ายค่าเลี้ยงดู หรือว่าแบบเสียทรัพย์สินไปเกี่ยวกับเรื่องเด็ก หรือเรื่องการเริ่มต้นใหม่ หรือเรื่องการวางแผนชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเขารับรู้ได้ว่าแบบเขาถูกกดดัน เขาก็พยายามที่จะทำให้นะคะ แต่มันอาจจะไม่เร็วเท่าที่เราต้องการ ส่วนฝั่งเรา ในกรณีที่เกิดถ้าคุณแฟนอยู่ไกลกัน เราจะมีความเป็นระแวงค่ะว่าแบบ เฮ้ย ทำไมกลับดึก เฮ้ย ทำนอกใจหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย คือเราจะมีความเป็นระแวงเป็นพิเศษเดือนนี้นะ ซึ่งไพ่ขึ้นว่ามันเป็นการระแวงไปเองนะคะ แต่เจวิลขึ้นเนี่ย บางทีมันไม่ได้มีอะไรนะ เราคิดไปเอง ดูสรุปความสัมพันธ์เดือนนี้นะคะ ถ้าใครเนี่ยชัดมาก สามดาบขึ้นด้วย ถ้าใครที่ทะเลาะกันเรื่องมือที่3 เรื่องการระแวงกันค่อนข้างเยอะนะ บอกเลยเดือนนี้หนักมาก ไม่ได้หนักเพราะเขามีคนอื่นนะ แต่หนักเพราะเราระแวงไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเตง ซึ่งบางทีเราอาจจะต้องเพลาๆตรงนี้ลงนะ เพราะว่า เนี่ย ถ้ายืนยันว่าเขาก็ไม่ได้มีคนอื่นนะ เขาก็ยังรักเราเหมือนเดิม แต่ว่าบางครั้งอะไรที่มันทะเลาะกันมากเกินไป มันก็อาจจะเหนื่อยเนาะ อะไรอย่างเงี้ย คือพี่หมอก็มีนะ เพื่อนพี่หมอที่แบบ ผู้ชายทำงานเป็นเซลล์ แล้วก็ต้องวิ่งต่างจังหวัดตลอดอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนที่เป็นผู้หญิงก็ระแวง แล้วก็ทะเลาะกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งบางทีผู้ชายเขายังไม่ทำอะไรไง เราก็ต้องระวังตัวนี้ไว้นิดนึงนะ เอาละค่ะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับดวงภาพรวมทั้งหมดเนาะ มา เอ้ย เดี๋ยว พี่หมอลืมหยิบกองไพ่ให้กำลังใจมา เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะติง มาแล้ว เมื่อกี้ลืมหยิบมานี่ ก่อนจากกันนะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้กำลังใจ มันจะเป็นกำลังใจหรือเป็นคำแนะนำก็ได้นะ ได้ไพ่ปฏิบัติจริง เดี๋ยวจะขึ้นซ้ำไว้ให้นะคะสำหรับใครที่อยากอ่านนะ เธอทุ่มเทต่อการบรรลุเป้าหมาย และไม่ปล่อยให้เวลาเสียไปกับการเพ้อฝันหรือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เธอหาวิธีแก้ไขและหาทางออกของทุกปัญหาได้เสมอ วันนี้ฉันจะเก็บภาพของความสำเร็จไว้ในจิตใจ และลงมือทำงานของฉันอย่างตั้งใจและเบาสบาย เพราะรู้ว่าการทำงานด้วยความมุ่งมั่นและความสุขคือวิธีการซึ่ง ที่จะได้มาซึ่งความสำเร็จที่แท้จริง พี่หมอมันคือคำแนะนำนะ เพราะว่าด้วยความแบบ ชาวราศีมีนจะมีความเสียดายโอกาสที่เข้ามาค่อนข้างเยอะ มีความจับจดดีกว่า มีความไม่ move on จากการตัดสินใจตัวเอง ซึ่งไพ่อยากจะแนะนำว่าเรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วค่ะ เราเลือกอะไรเราก็ต้อง show must go on แล้วก็ต้องก้าวไปกับสิ่งสิ่งนั้นเนาะ ปฏิบัติ นำสิ่งสิ่งนั้นไปปฏิบัติต่อ มันก็จะเกิดผลลัพธ์ที่ดี ดีกว่าการมานั่งโทษตัวเอง ก็จะประมาณนี้นะคะ มาสายกินอย่างเราต้องไม่พลาด อาหารเสริมดวง มันจะมี2อันที่หากินยากมากนะ พี่หมอจะไม่อ่านนะคะ แต่ว่าจะเปิดเพิ่มให้ สิ่งแรกคือโดนัทค่ะ โดนัทที่แบบเป็นหน้าช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย ลองไปหาดู จริงๆพี่หมอชอบกินมากเลยนะ กินเกือบทุกวีคอะ แล้วก็เต้าหู้นะคะ เต้าหู้สีขาว แล้วก็ผักขมนะคะ พวกผักขม ผักใบเขียว แต่เน้นไปทางผักขมนะ ต้องบอกไปก่อน จริงๆแอบเป็นอาหารและสุขภาพนะ ถ้าไม่ติดโดนัทอันแรก <laughs> โอเคค่ะ ก็ขอให้ชาวราศีมีนโชคดีในเดือนธันวานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจพี่หมอด้วยนะคะ อยากดูเรื่องอะไรก็พิมพ์บอกได้นะ แล้วเจอกันนะคะ